คู่เลกาศาสตร์ส5นะคะส่งผลดังนี้ค่ะเป็นคู่แห่งสติปัญญานะคะมีความฉลาดเรียนรู้อะไรได้อย่างรวดเร็วค่ะคงแก่เรียนนะคะชอบศึกษาค้นคว้าหาความรู้อยู่ตลอดบุคลิกเป็นผู้ใหญ่ค่ะคําพูดน่าเชื่อถือมีเหตุมีผลมีหลักการมีพรสวรรค์ในการถ่ายทอดความรู้ได้อย่างดีเยี่ยมนะคะเจรจาดีไหวพริบดีค่ะถ้านําเสนอผลงานทางวิชาการเนี่ยก็มักจะได้รับการยอมรับค่ะคําพูดดูดีมีเหตุผลนะคะมีน้ําหนักน่าเชื่อถือใช้ข้อมูลที่ชัดเจนผ่านการคัดกร มีวาจาศักดิ์สิทธิน์นะคะมองขาดคาดการอะไรเนี่ยมักจะเกิดขึ้นจริงค่ะมีญาณอย่างรู้นะคะมีรางสังหณ์แม่นยำเป็นผู้ที่มีบุญหนุนนำค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การช่วยเหลือนะคะผู้ใหญ่เมตตาประสบคสวามสําเร็จในการเรียนทุกศาสตร์ค่ะมีความรู้รอบตัวมากนะคะสามารถเรียนรู้ได้ทั้งทางวิชาการทางโลกและทางธรรมหมายเลขนี้นะคะสามารถศึกษาทางศาสนาแล้วเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งค่ะเหมาะกับครูบาอาจารย์แพทย์ตุลาการนักวิชาการนักวางแผนผู้บริหารนักวิทยาศาสตร์และสามารถ ทำได้ทุกอาชีพค่ะ